นี่ค่ะเมนูคลีนเพื่อสุขภาพ หอม อร่อย กรอบค่ะ รากบัว เห็ดผัดรากบัวค่ะ อร่อย ไปดูกันค่ะว่ายายอินดี้จะทำแบบไหนนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ
วันนี้เราจะพามากินรากบัวจีนกันค่ะ
รากบัวค่ะ มาผัดรากบัวกัน เดี๋ยวเราเอาไป คลุกเกลือก่อนไม่ให้มันดำ ล้างยาง
รากบัวเป็นสมุนไพรยาจีนอย่างดีเลยนะคะ ช่วยชูกำลังได้อย่างดีเลยค่ะ บำรุงร่างกาย บำรุงสมอง และช่วยการไหลเวียนของโลหิตค่ะ แก้ร้อนใน ขับเสมหะ และยังช่วยบำรุงสายตาด้วยนะคะ
คลุกเกลือแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยไปล้างออกแล้วมาหั่นกัน เพื่อให้เขาสีใส ไม่เป็นยาง สีขาวสดใส สวยงาม ล้างเสร็จแล้วเอามาหั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปลวกน้ำกันก่อนค่ะ ต้มซะหน่อยค่ะ เพื่อที่เวลาเราผัดมันจะได้สุกไวนะจ๊ะ นี่ค่ะเห็ดของเรา อันนี้เห็ดสีชมพูอะไรสักอย่างค่ะ อันนี้เห็ดปุยฝ้ายค่ะ นี่ค่ะ สารพัดเห็ดนะจ๊ะ อันนี้พริกหวานค่ะ อันนี้เห็ดหอม เราจะเอาเห็ดหอมมาเจียวก่อนค่ะ สิ่งที่เราจะใส่เพิ่มลงไปคือ ซอสพริกค่ะ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิม นี่ค่ะ มาเลยจ้า นี่ค่ะ เราต้มเสร็จแล้วเราน็อกน้ำเย็นเลย เพิ่มสีลงไปหน่อยจ้า สีชีพเหลือเกิน ปรุงค่ะปรุง เห็ด แดง ซอสหนึ่ง
เมนูนี้เป็นอาหารเจนะคะ
ซอสพริก
จะเป็นมังสวิรัติก็ตรงใส่ซอสพริกนี่แหละค่ะ รากบัวยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและยังช่วยเรื่องระบบภายในร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ รากบัวจีนมีฤทธิ์เย็นนะคะ มีสรรพคุณทางยาเยอะมากค่ะ รู้อย่างนี้แล้วรีบไปหารากบัวมากินกันเลยจ้า เอามาต้มเป็นน้ำรากบัวยิ่งอร่อยเลยค่ะ
ขอบอกว่ามันอร่อยมาก ใช้มือแล้วกันนะคะ ชิม ว่าค่ะ หอมกรอบอร่อย เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ คลีนคลีนแต่อร่อยมากขอบอก และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลากันด้วยผัดรากบัวใส่เห็ดจานนี้จ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ